อยู่ที่ร้าน Something Together นะครับ เป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีแบบนี้นี่ เราเข้าไปดูข้างในกัน
เนี่ยครับบรรยากาศร้านนะครับ Something Together นะครับเป็นปิ้งย่าง premium จากเกาหลีนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองมาทานด้วยนะครับเขาบอกเขาเปิดประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะฮะ ก็ เมนูเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็น่าทานทุกอย่างเลยนะครับภาพก็สวยครับเลือกไม่ถูกนะครับเขาก็จะมีเมนู signature ห้าอย่างอยู่ครับผมก็เลือกอันนั้นนะครับมีทั้งเนื้อมีทั้งหมูนะครับเดี๋ยวมาดูภาพกันนะครับ ร้านเขาจะมี สองโซนนะฮะคือโซนเนี้ยที่เห็นอยู่ที่เขาจะปิ้งให้ด้วยนะครับกับโซนฝั่งนู้นที่สำหรับโต๊ะละสองท่านแล้วก็ให้ปิ้งเองนะครับ นี่ก็คือเครื่องเคียงนะครับก็ระหว่างที่รอ อาหารเขาจะเอาเครื่องเคียงมาเสิร์ฟนะครับ ตามสไตล์เกาหลีฮะเครื่องเคียงจะเยอะมากน้ำจิ้มที่เนี่ยจะมี ห้าอย่างด้วยกันนะครับ ก็มีโชคูจังแหละแล้วก็คล้ายๆอีกอันหนึ่งครับ ออกเค็มแล้วก็มี เกลือน้ำมันงาแล้วก็มีสายไทยครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับแจ่วนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นสูตรเฉพาะเหมือนจะมีปลาร้าด้วยนะครับ แต่ก็ถ้าถ้าใครไม่เสพไม่ได้ก็ลอง ถามเขาดูก่อนนะครับ เนี่ยก็มีเซตผ้ากันเปื้อนให้นะครับเมนูครับ เมนูแบบว่าเลือกไม่ถูกเลยครับอันนี้ก็คือเขาก็จะอธิบายนะครับวิธีการทาน ดูครับโอ้โหเบคอนลมควันหมูสามชั้นอย่างเงี้ยฮะ ก็คือแบบ เอ่อถ้าใครชอบสายเกาหลีจะรู้อยู่แล้วครับว่า เนื้อกับหมูของเขาค่อนข้างจะ มีความโดดเด่นเหมือนกันนะครับแล้วก็พวกซี่โครงอย่างเงี้ย น่าทานมากเนี่ยดูนี่มีเนื้อล่องซี่โครงแบบหมักกระเทียมอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเป็นเซตพิเศษครับมันจะมีตัว รามยอนด้วยนะครับมีเส้นมาม่านะครับซึ่งสั่งต่างหากไม่ได้นะครับต้องสั่งเซตเท่านั้น ครับแล้วก็มีมีข้าวแบบโอ้โหเมนูเยอะมากครับ แล้วเขามีรีซอตโต้นะผมว่าสั่งรีซอตโต้ที่เขาบอกว่าเป็นสูตรแบบที่ฮิตอยู่ในเกาหลีด้วยนะครับ ก็ก็เลยสั่งมาลองด้วยนะครับ ผมก็จะสั่งเป็นเซตเนื้อ signature แหละ รีซอตโต้แล้วก็ จาจามายอนครับอ่าก็คือ ก็เหมือนรามยอนแต่ว่าไปผัดเป็นสีดำๆนะครับจาจังนะครับจาจังรามยอนหรือเรียกว่าจาจังจาจาจังยอนก็ได้ครับ <laughs> ประมาณนั้นครับ ก็แค่นี้ก็น่าจะอิ่มจุกแล้วฮะ ต้องชวนกันมาเยอะๆครับจะได้ลองเมนูอื่นๆด้วยครับ เนี่ยครับ signature ของที่นี่นะครับ มันจะเป็นเซตประมาณแปดร้อยกว่าบาท ก็จะมีอยู่ห้า ห้าอย่างนะครับ ก็มีเนื้อวัวด้วยเนื้อหมูด้วยครับปนกัน ก็ให้เขาปิ้งให้ครับ ก็เลือกไม่ถูกก็เลือกอันนี้ก่อนเลยฮะ เพราะครั้งแรกเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมจะลองซี่โครงแล้วนะครับ แต่ก็โอ้โหน่าทานครับ แล้วก็จริงๆพอทานเขาก็จะมี texture ที่แตกต่างกันด้วยนะครับ มีทั้งนุ่ม มีทั้งหนึบ คือดีอะครับ เนื้อดีครับ ดูจากรูปนะ และของจริงมาก็แบบ ใช้ได้เลยแหละนะครับ ร้านนี้ก็น่าจะเป็นอีกร้านที่ต้องบอกว่าแนะนำเลยครับ สำหรับการมาเมกะบางนา ซึ่งตอนนี้มีร้านดีๆเยอะมากเลยนะครับ สายกินนี่ต้องมาเลยครับ เพราะว่าเลือกไม่ถูกนะฮะ ร้านมีร้านให้ลองเยอะจริงๆครับเครื่องเคียงครับ
เอาเลยลองชิมดูสิคะว่าอร่อยไหมอ๋อเหรอก็ไม่ก็ต้องตักแบ่งใส่ชามไปไง อันนี้น้องเขาจะ ปิ้งให้เราแล้วนะครับ กำลังรออุณหภูมิเตาให้มันถึง สเปคนะฮะของทางร้าน
สำหรับใครที่ชอบอาหารเกาหลีอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ที่ หลายๆคนชอบนะครับ ก็คือใบงาเนี่ยครับนี่ครับ ที่นี่ก็ใบค่อนข้างใหญ่นะครับ มันก็จะมีความ มันๆสากๆแบบอยากให้ลองนะครับ ถ้าใครไม่เคยลองนะครับ การจะเสพอาหารเกาหลีเนี่ย ใบงาเนี่ยต้องลองเลยครับ ก็ทานกับเนื้ออย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนผักทั่วไป แต่ว่าเขาจะมีรสชาติเฉพาะครับ อยากให้ลองนะ ลองดู นี่ก็เป็นเนื้อย่างนะครับ น่าทานมาก ครับทานกันอร่อยอร่อยเลยครับ ก็คือต้องต้องบอกว่ารสชาติดีทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีเมนูเกาหลีที่เรียกว่าครบครบเลยนะครับ ไม่ได้มีแต่ปิ้งย่างอย่างเดียวนะครับเมนูเล่มหนาเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาจาจางมยอนนะครับ ซึ่งอยู่ในหนังหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ ถ้าดูซีรีส์นะครับเนี่ยครับน่าทานมากนะครับ แล้วก็รสชาติก็ดีด้วยนะครับ คือที่เนี่ยเขาจะรสชาติเนี่ยจะจะกลางนะครับ แต่มีรสนะไม่ใช่ว่าจืดนะ คือจะแต่ว่าจะไม่เข้มข้นแบบจนทำให้แบบบางคนชอบก็หรือไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลยไม่ใช่นะครับ จะเป็นรสกลางๆที่แบบทุกคนสามารถทานได้แล้วก็แบบเออจะเข้าถึงนะครับ อาหารเกาหลีได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นปิ้งย่างเนี่ยผมว่าถูกใจเลยแหละครับวัตถุดิบดีมากแล้วก็เขามาย่างให้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ทานไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้แบบสนุกมากเลยไม่ต้องมีใครแบบไปย่างแล้วก็เออไม่ค่อยได้ทานนะให้เพื่อนทาน อันนี้คือพนักงานเขามาย่างให้เลย แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆเราก็กินไปเรื่อยๆนะครับ สุดยอดแล้วนะครับ แนะนำครับ อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบ in trend มากๆนะครับ เพราะว่าซีรีส์เพิ่งเพิ่งดังนะครับ แล้วก็จบไปก็คือ Squid Game นะครับ ซึ่งมันเป็นขนมน้ำตาลแหละของเกาหลีนะครับ แล้วก็ทำเป็นรูปแล้วเขาให้เข็มมาด้วยนะครับ ก็คือในเรื่องเนี่ย ถ้าใครทำไม่ได้ตามรูปเนี่ย ก็จะโดนยิงตายเลยนะครับ แต่นี้ไม่ใช่ครับ ก็ถ้าทำสำเร็จอันนี้ก็เอาไปส่งที่เคาน์เตอร์เขาก็จะมี voucher ให้ครับ
ว้ายไม่ง่ายเลยบอกเลย วันนี้จะเสร็จไหมอ่ะ
เขาต้องขูดขูดเอาไม่ใช่เหรอ
ร้านนี้แนะนำจริงๆครับ Something Together ครับ ยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ